สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo
วันนี้ Tampaidoo จะพาไปตะลุยกรุงเทพมหานครกันนะครับจะพาเด็กๆพาไปขึ้น รถไฟฟ้าใต้ดินเป็นครั้งแรกในชีวิต นะครับ
หยอดเหรียญ แต่แล้วเดินเข้าไปเลยคนเดียวก่อน นี่เนาะ ไป หนูได้ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินของแท้แล้ว เอาไว้ที่แม่ดิ ถ้าเหรียญหายก็ออกไม่ได้นะครับต้องบอก คนนั่นดิ <laughs> รถไฟฟ้าใต้ดินครั้งแรกในชีวิตของ เด็กน้อยจีเจกับthank you นะครับ Tampaidoo นะครับแอดจีเจมาลง รถไฟฟ้าใต้ดินมหานครกรุงเทพเรานะครับ ฝากติดตามการไลฟ์สดหรือการทำคลิปที่สถานที่สำคัญหรือว่าสิ่งที่สำคัญนะครับ รายวันเลยนะครับ real time ได้ทุกเวลานะครับ เราไปไหนเราจะ Tampaidoo เข้าในเลยครับเข้าในเลย
ไม่ต้องนั่งก็ได้ยืนก็ได้
ระวังล้มนะ thank you ขอให้ยืนนะโชว์กันไปกันไปกัน
ล้มนะ
เกือบไปแล้ว มีหากิ้งอยู่นู่นล้มทำไมบอก
นี่กันสุกตัวเดียวมา
Itu timnya Debbie saya.
Oh, Debbie?
Debbie Kur.
จิ้มกับอะไรเนี่ย จิ้มกับชิ้นพวกเนี้ย ไม่แล้วตอนนี้หนึ่งน้ำสองน้ำแล้วมีไหมหรือมีแค่นี้ มากินนี่ก่อนเลย
ของพี่ก็ยังไม่มาใช่ไหม
นี่ไงไส้เป็ด
กินเลย
ชิมก่อนนะ
วิ่งไปทางเราไปเดี๋ยวเจนนี่ก็ไปส่งนี่ไง ไปทางนู้นเลย
กลางๆเลยไหม เพราะว่าอันนี้เมนูผัดอันนั้นน้ำกับน้ำเอียงไปขยับไปหาพี่เลย
กี่วิ
ได้กี่วิ
ไม่กี่วิ
เผ็ดสามอันนี้คือเผ็ด
ร้อนมาก
ตอนนี้ก็
อันนี้มาม่ามาแล้วจาก
ที่เถอะ ที่วางไว้เนี่ย ตักให้หลับ พร้อมยาวอ่ะ ตอนนี้เหรอพ่อก็หลงทาง ถ้าปล่อยหลงก็หลงแล้วตอนนี้
ฝาก FC ทุกท่านกด Super Thanks
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Tampaidoo ด้วยครับ